สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ แนวทางหวยฮานอยของทางช่องเลขพาเฮง จะให้แนวทางแบบรวมนะครับ ก็จะมีแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย VIP นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวาน เมื่อวานนะครับ เฉพาะกิจออก 17024 นะครับ เข้าเด่นวิ่ง 2 นะครับ แต่ในชุดรองหลัก 2 ไม่มี 24 นะครับ เดี๋ยวตัดให้ เน้นไปที่ 25 นะครับ พิเศษออก 19700 เข้าเด่นวิ่ง 9 นะครับ แต่ในชุดเด่นหลัก 9 ไม่มี 97 นะครับ เดี๋ยวตัดให้ ปกติออก 97493 เข้าเด่นวิ่ง 9 นะครับ เราที่ชุดเด่นหลัก 993 นะครับ ตัวตรง VIP ออก 71648 เข้าเด่นวิ่ง 1 นะครับ เข้าที่ชุดเด่นหลัก 1 16 นะครับ ตัวตรง รอบของเมื่อวานเข้ามา 2 ชุดนะครับ ในรอบปกติกับ VIP วันนี้เรามาตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 27 มกราคม 2569 นะครับ แนวทางหวยฮานอยจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยฮานอย ให้เด่นรูดวิ่งไปที่ 315 นะครับ เด่นรูดวิ่งตามกำลังวันกับสถิติย้อนหลัง หลัก 3 หลัก 1 หลัก 5 ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลัก 3 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำมาใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ชุดเด่นหลัก 3 ก็จะมี 30 31 34 36 39 นะครับ ไปก็จะเป็นชุดเด่นหลัก 1 แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำแต่ใช้แต่พอสนุกนะครับผ่อนคลายอารมณ์ เด่นหลักหนึ่งจะมี 10 11 14 16 17นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดรองนะครับชุดรองหลักห้า แนวทางตัวเลขมีเข้ามีไม่เข้านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลือกหลักที่เราชอบถูกใจตรงใจนะครับค่อยนำไปใช้ ชุดรองหลักห้าก็จะมี50 51 52 53 54นะครับ ต่อไปเราไปดูตัวเลขในตารางวันกับสถิตินะครับ ในตารางวันกับสถิตินี้ สามารถนำไปใช้กับแนวทางหวยฮานอยอื่นที่ไม่ได้ให้ได้นะครับ ลองดูสถิติย้อนหลัง เลขในตารางวันกับสถิติก็จะมี6 3 1 0 4 5นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพิจารณาเลือกนำไปใช้ ต่อไปก็จะเป็นชุด3ตัว ชุด3ตัวอาจจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ4ชุดเด่น ผมด้วย2ตัวเด่น2ตัวเจาะนะครับ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตาม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน3ตัวก็จะมี434 516 951 430นะครับ4ชุดเด่น2ตัวเด่น2ตัวเจาะก็จะเป็น34 16 51 30นะครับ ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกกับการดูรางวัลและขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ